ค่ะวันนี้หนูจะมาสอนเด็กๆต่อเลโก้ เค เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ
อืม มีหลายแบบไหมคะ ปกติ
ใช่ค่ะมีหลายแบบ
อ๋อ อันนี้มี Häagen-Dazs มี Starbucks แล้วก็มี McDonald's เค เอฟ ซี นะคะ แล้วก็จะมี
ก็มีร้านไอติม
ไอติม Häagen-Dazs นะคะ ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับ เขาเขียนไว้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กอะไรคะ
หกขวบนะคะ
หกขวบนะคะ
หกขวบขึ้นไป
หกขวบขึ้นไปนะคะ แต่ว่าอยากกี่ขวบคะ
ห้าขวบค่ะก็เล่นได้
ห้าขวบก็สาอ๋อ สามารถต่อได้นะคะ มีกี่ชิ้นนะคะในกล่อง เขาจะระบุไว้
เอิ่มสามสิบสี่ร้อยสามสิบสี่ชิ้นค่ะ
ร้อย อ๋อ ร้อยสามสิบสี่ชิ้นนะคะ แต่บางทีเขาก็ให้เกินมานะคะ ในกล่องนี้นะคะ เวลาแกะออกมามันก็จะมีมีห่อไว้นะคะ ไม่ได้แยกหมวดหมู่อะไรมาก เพราะลองลองต่อแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าใส่ห่อใหญ่ห่อเล็ก ถ้าชิ้นใหญ่ก็ใส่ห่อใหญ่ ชิ้นเล็กก็ใส่ห่อเล็ก ส่วนมากมันจะเป็นสามห่อนะคะ ห่อที่เป็นชิ้นใหญ่ห่อหนึ่ง แล้วก็ห่อชิ้นเล็กสองห่อ อันนี้ห่อชิ้นเล็ก อันนี้แกะออกมาแล้วนะคะ เอาใส่คาร์ดไว้มันจะได้ไม่หาย แล้วก็เขาจะมีคู่มือมาให้นะคะ คู่มือทำให้เราต่อง่ายขึ้น ต่อง่ายค่ะ เริ่มจากการช่วยกันต่อก่อนนะคะ นี่นะคะ
สองคนก็ต่อได้หนึ่งคนก็ต่อได้นะคะ
จะมีขั้นตอน ค่ะ อันนี้นะคะมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำยังไง อันนี้คืออุปกรณ์หาอุปกรณ์ชิ้นนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ต่อตามขั้นตอนที่หนึ่ง หาอุปกรณ์ชิ้นนี้มาก่อน แล้วก็ต่อตามขั้นตอนที่สอง ไล่ไปเรื่อยๆจนเสร็จก็คือขั้นตอนที่สามสิบสอง แล้วแต่นะคะ แต่ละ แต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละชิ้น แต่ละชิ้นงานเนี่ยมันจะมีขั้นตอนไม่ไม่เท่ากัน อันนี้เขาจะมาระบุมาว่าเป็นของ เค เอฟ ซี นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราต่อเสร็จสัก สักบางส่วนแล้วเดี๋ยวมาเอาให้ดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่นะคะ
เอ่มขั้นตอนที่ที่หกแล้วค่ะ
ขั้นตอนที่หกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนที่หกนี้นะคะ นี่
เหลือไว้กี่จุดหรอคะ
หาชิ้นนี้มาสองชิ้นแล้วนะคะ
ชิ้น
เออ แล้วก็ขั้นตอนที่หกนะคะ เตรียมต่อลงไปในนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ลองเลยค่ะ
มาเลยโอ้โห
ดูสิ
โอเค
ค่อยๆกดดีๆจะจับเลย มันชิดกันหรือเปล่าเนี่ยดูดิชิดกันใช่ไหมเออโอเคนี่สองข้างนี้ โอเค กดให้มันดีให้มันเรียบเรียบ
มันเรียบๆนะคะเด็กๆทีนี้ละ อ่า
อันนี้คือการสร้างฐานก่อนนะคะ
ข้อที่เจ็ดเลยนะ
ข้อที่เจ็ดนะคะ
ข้อที่เจ็ดเลยนะคะ
อ่าข้อที่เจ็ด
กระจกมา
ขอบแดงสองขอบนะคะขอบกระจกแดงกี่ขอบคะสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ก่อน
มีขอบกระจกแดงอันหนึ่ง
กระจก จกแก้วก่อนค่ะสองอัน
อันนี้ยาวไปค่ะ อันนี้มันสั้น อันนี้ขออันสั้น ใสๆขออันสั้น
มันสั้นน่าจะไม่มีเลยค่ะ
น่าจะมีนะ นี่นี่เจอแล้วมีใสอย่าหายากหน่อย อันนี้ก็ต่อขอบกระจกเข้าไป
เดี๋ยวหนูขอต่อหน่อยค่ะ
สองอันเดี๋ยวมาหาขอบกระจกให้ มีขอบกระจกอีกอัน
โอเค
ใสๆบางทีจะหายากหน่อย อ่ะอีกอันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ได้ไปแล้วขอบกระจก สร้างร้านเอาไว้สร้างร้าน อ่ะต่ออันที่เจ็ดเลยค่ะ
ทำไม่ค่อยจะได้เลย
ทำได้ยังคะ
ทำไม่ค่อยจะได้เลย ทำไม่ค่อยจะได้ อ่ะ ไม่ได้เลยค่ะ จน
อันนี้จะเป็นการฝึกสมาธิเด็กนะคะแล้วก็เรียงลำดับขั้นตอน
ใช่นะ
แล้วก็ฝึกให้เด็กมีสมาธิเนี่ย ทำบ่อยๆสนุกด้วยค่ะแล้วก็ได้ครบตามที่เขาบอกขั้นตอนที่เจ็ดแล้วต่อเลยค่ะ
เอาวันนี้ต่อ
จับดีๆค่ะใช้สองมือ ใช้สองมือ กระจกมันต้องอยู่ฝั่งไหนลูกฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นค่ะ
ต้องส่วนมากต้องอยู่ฝั่งนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ต่อได้ต่อสนิทเลย อีกอันนึงค่ะ
โอเคค่ะ
ใช้สองมือสิลูก
โอเคค่ะ โอเค
โอเคแล้วก็อันนี้คือไว้ไหน
ไปนะคะ
อ๋อเจอแล้ว
อันนี้เรา
ด้านไหน อ่ะเดี๋ยวจับ โอเค แรงเยอะ เราอย่าคิดว่าเด็กทำไม่ได้นะคะแรงเยอะเลยค่ะ
นี่ขั้นตอนที่เก้าแล้วนะคะ
อ่าหาอุปกรณ์มาสองชิ้นแล้ว
หาอุปกรณ์มาสองชิ้นแล้วนะคะ
ก็เริ่มต่อ
เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลย เอานี้ต่อไว้ตรงนี้แผงหนึ่ง
โอเค
ก็ตรงนี้อีก แผงหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวช่วยบีบให้ เขาก็บีบแน่นแล้วนะอ่ะขั้นตอนที่สิบค่ะ
ขั้นตอนที่สิบ หานี้มาหนึ่งอัน
สี่ค่ะ สีแดงสอง
สีดำไม่ใช่ไหมคะหรือสีน้ำตาล สีดำไม่ใช่สีน้ำตาล
สีอะไรสีเทาเหรอคะ
สีดำ
ดำเหรอคะ ดำก็เป็นอันนี้นะ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
กี่อัน
สี่ แล้วจริง มันมีสายด้วยเหรอคะ
อะไรคะ มีไม่มีค่ะ สีดำสีแล้วอะไรคะ
เนี่ยอย่างนี้มันมีสายด้วยเหรอคะ เนี่ยค่ะ
มีค่ะเห็นมีใช่ไหม
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นสีแดงสองเหรอสีแดงปะ
สีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาล
อันเล็กค่ะ
ของมาม่าไม่มี
อยู่ที่อาหยาหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม
มันใหญ่ไปค่ะอันนี้อันหนึ่งถูกแล้ว เอ้ยใช่เหรอ
ไม่ใช่ใหญ่กว่านี้
สีแดงนะอันเนี้ย
เลยนะ
สีแดงใช่ปะ
ไม่ใช่สีแดงสีน้ำตาล
สีน้ำตาลอ๋อสีน้ำตาล
สีน้ำตาลเข้มเลยมองไม่ออก
น้ำตาลอันนี้ นี่น้ำตาลเข้มสองอัน นี่สีดำใช่เหรอสีดำ
ใช่สี ใช่สีน้ำตาล
อันนี้ถูกแล้วหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวละ โอเคเราลงไปต่อได้ค่ะอันที่สิบ
ลง
ไปอันที่สิบต่อเลยนะคะ ค่ะ
เอา อ๋อ ไหนเหรอคะ ข้อสิบใช่ไหม สองอัน
ต่อเป็นขาโต๊ะป่ะ
ใช่ แค่สอง สอง สอง นี่เป็นเก้าอี้นั่งนะคะ
อ่ะเดี๋ยวกดให้ กดยากหน่อยนึงกดเต็มอยู่จะได้ไม่ต้อง เดี๋ยวเราใช้เวลา โอเคเราได้โต๊ะแล้วนะคะ
เห็นไหมเอ่ยก็ สิบเอ็ด
ตอนที่สิบแล้วนะคะ
สุดจริงๆสุดจริงๆ
ขั้นตอนที่สิบเอ็ดค่ะ
ขั้นตอนที่สิบเอ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะ จริงจริงจริงจ้า
เรียบร้อยขั้นตอนที่สิบเอ็ดไปแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนที่สิบสองมีหน้าต่างอีกแล้วค่ะ
มีหน้าต่างอีกแล้วนะคะ ก็คือหน้าต่างกระจกออกนะคะ กระจกออก
นี่เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะ ฝึกหลายอย่างเลยทักษะการดู ลำดับความคิด แล้วก็การใจเย็นค่อยๆดูว่ามันสร้างขึ้นมายังไง แต่ตอนแรกตอนที่น้องๆยังยังไม่เคยต่อเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องต่อไปด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต่อไปด้วยน้องลำดับไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ เขาจะคิดว่ามันยากแล้วเขาก็จะไม่ไม่ไม่ทำเลย อ่ะอันนี้สองอันใช่ไหมคะ อะไรต่อคะอันนี้หกอันเลยเหรอคะ สองสามสี่ หกอันได้ ห้า หกอัน
หกอันสีดำใช่ไหมคะ
สีแดงค่ะ นี่สองอัน มีสองอันแล้วก็มีหกอัน
นี่กี่อันแล้ว สี่ สี่ห้าห้าแล้วใช่ไหม
ค่ะได้ค่ะ
อ๋อหก หกอัน หกอันหกอัน
นี่ค่ะหกอัน ไอตอนที่เราหาไม่เจอเราก็จะเสียวๆว่าเขาให้ไม่ครบหรือเปล่าแล้วยังจะต่อได้หรือเปล่าแต่ส่วนมากจะให้ครบนะคะ ซื้อมาต่อลองต่อสามอันไปแล้วนะคะต่อได้แล้วก็ครบมีเกินมาบ้าง เผื่อเราทำหายทำหล่น
สิบสองแล้วนะ
สิบสองอ่า
สิบสอง
สิบสามแล้วค่ะนี่ต่อเรียงกันก่อน สีแดงเรียงกันสี่อันก่อน
สี่ นี่มันจริง นะคะ
นี่ขั้นตอนที่สิบสามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียงก่อน โอเคกดแน่นละ
อีกข้างหนึ่ง
พอต่อพอเด็กเริ่มต่ออันแรกอันที่สองได้เขาก็จะอยากต่ออันที่สามอันที่สี่ไปเรื่อยๆแบบมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ มีหลายร้านเลยมีตั้งแต่ร้านอาหารร้านเอ่อ
ร้านกาแฟ
ร้านซูชิร้านกาแฟ
ร้านไอติม
ร้านไอติมร้าน
ร้าน เค เอฟ ซี
แล้วก็ร้านเครื่องสำอางร้าน เสื้อผ้าแล้วก็จะมีศาลเจ้าจีนก็มีนะคะ
ศาลเจ้าจีนอยากได้ตั้งนานแล้ว
อยากได้ทั้งงานเลยอ่านต่อมาเป็นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนที่สิบสี่นะคะ นี่กระจกยาวสองอันละ
กระจกยาวสองอัน
ไหนกระจกยาว
หนึ่ง
สีอะไรคะสีขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สีขาวสองอัน
หนึ่ง สอง กระจก
นี่กระจก
กระจกยาวสองอัน
หนึ่ง เดี๋ยวหยิบให้นะคะมันจะได้ สองอะไรต่อ ก็สีขาวอัน ขาวสีอะไร
พี่คะทำไมถึงต่อง่ายจังล่ะคะ
จริงเหรอ
นี่ก็ได้แล้ว พี่คะต่อง่ายจริง
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้เหรอคะ
อ๋อ <laughs> อันใสแล้ว เออบางทีเราก็มองไม่ออกเนาะ ผู้ใหญ่ก็มองไม่ออกเป็นอันใส อันใสหนึ่งมีสองอันโอเคอันนี้คือต่อด้านหน้าแล้วใช่ไหมกระจกหน้า อันนี้ต่อเป็นรูปร่างแล้วนะคะร้าน อ่าโอเค นี่เราก็จะต่อเป็นแบบนี้แล้วนะคะ
ตรงนี้มันเสียบไม่ค่อยได้อะมามา
ไหนดูสิ ได้ไหม
ได้
ได้นะ ค่อยๆเดี๋ยวมาช่วยจับ โอเคดังกึกแต่มันยังเอียงๆอยู่ขยับให้มันเท่ากัน อันนี้ต่อ
อันใหญ่อันเดียวนะคะสีขาวเป็นรูๆเลย เห็นไหมเอ่ยที่เป็นรูๆอ่ะ เห็นรูๆไหม
อันนี้นะคะจะเป็น ขั้นตอนที่สิบห้านะคะ
เอ๊ะ ก๊อก
มีสองชั้น ขั้นตอนที่สิบห้า สิบหกและสิบห้าแล้วก็สิบหก
สองอันนี้สองอัน
ค่ะ
ว้าว
นี่เริ่มเห็นเป็นล้านแล้วนะคะ นี่ด้านหลังนะคะด้านใน เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
ขั้นตอนที่สิบเก้าแล้วนะคะ
ตอนที่สิบเก้า ตอนสิบเก้านะ
อันนี้คือยังไงนี่ก็ต่ออย่างนี้ ต่ออย่างนี้ ต่อยาวอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อันนี้สอง
อืม สอง
อ๋อนี่ทำเป็นโต๊ะใช่ไหม
ใช่
อันนี้ สีดำ
อืม มันเรียวเวียวอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม
ไหนดูสิคะ โอ้ใช่เหรอต้องติดไปตรงนี้เลยอันนี้ลอยออกมา ต้องติดเลย แกะยากเหมือนกัน
เอาออก แกะให้หน่อยแกะแล้วมันจะออกมาทั้งอันเลยนะ มามาแกะให้หน่อย
รู้สึกว่าอ่ะลองลองใส่เก้าอี้ใส่เก้าอี้สองข้าง
ใส่เก้าอี้
ค่อยๆโอเค
หนึ่งอัน แล้ว สองอัน ตรงนี้สองอัน
ปรับมุมให้มันตรงอ่าทำเก้าอี้ชุดหนึ่งแล้ว ที่ยี่อันที่ยี่สิบลำดับที่ยี่สิบ
ลำดับที่ยี่สิบ
อันนี้ สามใช่อันนี้ ขั้นตอนที่ยี่สิบสามนะคะ อีกไม่เท่าไหร่ร้าน เค เอฟ ซี ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
โอ้
โอเค ต่อไปขั้นตอนที่ยี่สิบสี่นะคะ
ยี่สิบสี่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 
อันนี้สองอัน ก็สีดำอันหนึ่งเอาต่อสิ ต่อได้เลย
ไปปนกันทำไม
เหลือแค่นี้เหรอ อุปกรณ์จะเหลือน้อยลงมันก็จะทำให้ ยี่สิบเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอันนี้สองอัน นี่อ่ะอันไหนสองอัน โอเค ตรงตรงไหน
สองอัน
นะ อะไรเสียวหล่น กดสองอันไปก่อนแล้วก็กดตรงนั้นได้ไหมล่ะมันจะได้ไม่ต้องใช้แรงนะฮะ โอเค ต่อด้านหน้านี้ใช่ไหม เข้าไปข้างใน อ๋อเข้าไปข้างในด้วย
ไป
เอออ่ะถอดตรงนั้นก่อนก็ได้ จะมีบาง บางอย่างแบบ ต้องพอต่อมันจะของเดิมจะหลุดนะคะต้องต่อ โอเค
แต่ละแต่ละ
ข้อยี่สิบหกนะคะ อันนี้อันหนึ่งว้าย เห็นไหมอย่างนี้มันจะประมาณนี้ ตายละหล่นไปตรงไหนเนี่ยฮะ
สีอะไรเหรอคะ บ๊ายบาย
นี้นะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นการติดสติกเกอร์แล้วนะคะ
ก็จะ
อันนี้ด้านหน้านะคะ
ติด สติกเกอร์ด้านหน้า
สติกเกอร์เดี๋ยว เดี๋ยวมาม่าจะติดให้ก่อนนะคะ ไม่ตรง
ตัวไม่ตรง
อย่าเพิ่งจับนะคะ
เดี๋ยวหนูติดเองค่ะเดี๋ยวหนูอยากเองอะค่ะ
อยากติดเองลองดูอ่ะมันตรงนะคะ
ค่ะ
ยังจับให้มันดีมันตรงกลาง
อู้
อืมโอเค
อุ้ยตกเลยอ่ะ
ดูข้างหน้าค่ะ
ตลกมากเลย
เนี่ยเด็กเลยไม่ใช่มานาน อ๋อ
เสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้เสร็จแล้ว
สีขาวแปะตรงนี้เลยเนาะ
ยังค่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าพอแล้ว นี่เราเสร็จแล้วนะอ่ะสีขาวแปะตรงนี้เลยเอออ่ะ ก็จะมีอันนี้สองอัน อ๋ออันนี้สองอันอ๋อยาวไป จับดีๆก่อน
นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นหน้าตาไหม
วัสดุมันก็จะเหลืออยู่สองอัน แต่รอบนี้เห็นเออหน้าต่างจะหน้าต่างใสๆจะขาดไป นี่นะคะ เรียบร้อย หน้าต่างใสๆเนี่ยขาดไปสองสองบาน รู้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ไม่ครบ อันนี้เป็น เหมือนช่องเอาไว้ เหมือนไอเขาเรียกอะไรนะแกนเอาไว้เสียบกับร้านถัดไป เขาจะมีให้อยู่สองด้านนะคะเป็นรูเราจะเอาด้านนี้แกนด้านนี้มาเสียบด้านนี้ก็ได้ ได้ทั้งสองอัน อันนี้แต่เราแล้วแต่เราจะประดิษฐ์นะคะ อันนี้นะคะเหลืออีกสองอันมาเสียบด้านในก็ได้
ก็เทียบอย่างนี้ได้ไหมคะ
เสียบด้านใน เสียบด้านเสียบมุมตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ
แล้วค่ะ มีเหลืออีกหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ วันนี้ วันนี้หนูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย